กำลังชมอยู่ณเวลานี้ น้ำมนต์ประจำงวดประจำวันที่สอง มกราคมสองห้าหกแปด กำลังเริ่มต้นน้ำมนต์หยดด้วยธรรมชาติโดยไม่ต้องเอามือมาจับเทียนจ้ะ หยดด้วยธรรมชาติเสียบไว้ที่ขดลวด งวดประจำวันที่ สองมกราคมสองห้าหกแปดจ้ะ ต้อนรับปีใหม่ของ ชาวโลกจ้า เริ่มหยดแล้วจ้าท่านผู้ชม ชมเร็วบารมีโดยนำเทียนสีผึ้งขนาดเล่มโตเสียบไว้ที่ขดลวดอยู่ข้างอ่างน้ำมนต์ขนาดใหญ่หยดเป็นตัวเลขแล้วโดยไร้น้ำตาเทียน เริ่มเป็นตัวเลขอย่างชัดเจนแล้วจ้า งวดประจำวันที่ สองมกราคมสองห้าหกแปด กำลังเริ่มเป็นตัวเลขสวยๆตัวใหญ่ๆแล้วจ้า ชมเป็นบุญตาวาสนาแห่งเดียวในประเทศไทยจ้า ดร.ชัชวาลแสงศิวชัย เจ้าของแห่งคาถา ประกอบน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์แม่นยำ ท่านผู้ชมชมเป็นบุญตาขนาดนี้หยดเป็นตัวเลขสวยๆดูแต่ว่าเลขอะไร สวยงามมากจ้าโดยไร้น้ำตาเทียนหยดมาเป็นตัวเลขทันทีเลยจ้า งวดประจำวันที่สองมกราคมสองห้า หกแปดจ้า ดร.ชัชวาลแสงศิวชัยผู้ประกอบพิธี เสกน้ำมนต์เทียน หนึ่งเดียวในแดนสยามประเทศไทยที่หยดลงมาไล่น้ำตาเทียนเป็นตัวเลขทันที เลขงามๆจ้า ภาพที่สองจ้าท่านผู้ชม งวดประจำวันที่สองมกราคมสองห้า หกแปดจ้า ข้าพเจ้าดร.ชัชวาลแสงศิวชัย เลขน้ำมนต์ออกมาสวยๆจ้า ตอนที่สองจ้า งวดประจำวันที่สองมกราคมสองห้าหกแปด ท่านผู้ชมชมเป็นบุญวาสนาหนึ่งเดียวในแดนสยามที่ไม่ต้องเอามือมาจับเทียนเสียบไปที่ขดลวดหยดลงมาโดยไร้น้ำตาเทียน ว่าเลขชมเลขอะไรสวยๆตัวใหญ่ๆ โดยไม่มีน้ำตาเทียนกระจายเต็มหน้าอ่าง งวดประจำวันที่สองมกราคมสองห้าหกแปดจ้า ท่านอาจารย์ดอกเตอรชัชวาลแสงศิวชัย ผู้เสกเป่าเทียนน้ำมนต์ออกเป็นตัวเลขมหัศจรรย์ โดยมีมีน้ำตาเทียนเสียบไว้ที่ขดลวด ตัวโตๆใหญ่ๆ ชมเป็นบุญวาสนาแต่แห่งเดียวในแดนสยามจ้า งวดประจำวันที่สองมกราคมสองห้าหกแปดจ้า ถวายองค์ พระศิวะนารายณ์ ด้วยรอบข้าง และพระพิฆเนศ อีกทั้งมหาแม่อุมาเทวีแม่ทุรคา แม่กาลี ด้วยฝีมือปาณีต อิติปิโสนะโมพุทธายะ
โอมอะระหังพุทโธ โอมนะโมพุทธายะ โอมนาคีนาคะโอมลาโภลาภะโอมโภคาโภคะโอมนะมามิหัง โอมประสิทธิมัง โอมนะโมพุทธายะ โอมมะอาอู โอมอะระหังพุทโธ โอมนะโมพุทธายะ โอมนาคีนาคะโอมลาโภลาภะโอมโภคาโภคะโอมนะมามิหัง โอมประสิทธิมัง โอมนะโมพุทธายะ โอมมะอาอู